ฮัลโหลครับ สวัสดีครับแฟนเพจเฟซบุ๊กกรุงเทพมหานคร
ในกิจกรรมของ ผู้ว่าสัญจรช่วงบ่าย
ตอนนี้เราอยู่เขตพญาไท
สวัสดีครับเป็นไง
ผู้ว่าสัญจร
อ้าวเนี่ย
สวัสดีทุกคนค่ะ
ผลการประชุมผู้ว่าสัญจร เขตพญาไทนะครับ
สวัสดีครับวันนี้ก็มาสัญจรเขตพญาไทเนาะหลังจากที่เราไม่ได้สัญจรมาช่วงที่เลือกตั้งเพราะว่าเกรงว่าจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการหาเสียงจะมีปัญหาอะไรก็วันนี้ก็เป็นเขตที่ 28 นะครับจริงแล้วนี่คือหนึ่งในนโยบายที่เราให้ไว้ตอนใน216นโยบายนะคือเรื่องผู้ว่าสัญจรเพราะว่าเราต้องการลงพื้นที่เพื่อเข้าใจปัญหาที่แท้จริงของแต่ละเขตนั้นประมาณที่เขตพญาไทแล้วเขตพญาไทก็ไม่ได้ใหญ่มากมีพื้นที่มีคนอยู่ประมาณ 60,000 คนนะครับแล้วก็พื้นที่ก็มีล้อมรอบด้วยคลองนะคลองสามเสนและคลองบางซื่อแล้วก็มีถนนหลักคือถนนพหลโยธินแล้วก็มีวิภาวดีและอีกอย่างหนึ่งก็คือถนนพระราม 6แล้วมีทางรถไฟแล้วก็มีสุทธิสารวินิจฉัยแล้วก็ปฏิพัฒน์ก็เป็นกรอบไม่กี่ไร่นะท่านผอเอ้ย ประมาณแค่10 ไร่นะปัญหาหลักๆจริงๆแล้วก็เรื่องน้ำท่วมเนี่ยมีจุดที่มีปัญหาคือโซนวิภาวดีนะที่บริเวณหน้านะกรมทหารซึ่งอันนี้เป็นเขตรับผิดชอบของทางกรมทางหลวงแต่ว่าผมสำนักระบายน้ำได้เข้าไปดูแลตลอดแล้วก็มีบริเวณแถวถนนสุทธิสารบางจุดนะซึ่งตอนนี้ทางสำนักระบายน้ำประเมินผลแล้วก็สถานการณ์ดีขึ้นนะปีนี้ก็น่าจะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมีการขุดลอกไป 3,000 กิโลเมตรแล้วท่อต่างๆนั้นก็คิดว่าเรื่องน้ำท่วมนี่คงเบาปัญหาไปตัวหนึ่งที่ยังเป็นปัญหาติดค้างอยู่คือเรื่อง ไฟแสงสว่างจริงแล้วของเรามีทั้งหมดกี่ดวงนะท่านหมอ 2,021 ดวงนะเดี๋ยวเราก็ดับ ไปหลายร้อยดวงแต่เราแก้ไขจนกระทั่งเหลือ60 ดวงแล้วเดี๋ยวจะเร่งประสาน60 ดวงนี้ต้องแก้ให้หมดภายในเดือนนี้โดยทางการไฟฟ้านครหลวงนี่ก็ได้มาร่วมประชุมด้วยนะก็คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรของเราเองก็มีโรงเรียนอยู่แค่หนึ่งโรงเรียนนะโรงเรียนวัดไผ่ตันซึ่งก็มีถึงชั้นม .6 ก็เราเข้าไปตรวจดูก็ตอนนี้นโยบายอันนึงที่ทำไปแล้วคือการติดตั้งห้องคอมพิวเตอร์แลบทุกโรงเรียนนะทั้งหมด
ทำงานอยู่ ไลฟ์สดอยู่ไลฟ์สดอยู่
400 กว่าโรงเรียนเป็นคอมพิวเตอร์แลบที่ เป็นแบบเป็นระดับโลกเลยอ่ะของทางวัดไผ่ตันเองก็เตรียมจะมาแล้วเทห้องนี้อันนี้ก็เป็นหนึ่งใน216นโยบายที่เราทำไปนะคือการเอาห้องคอมพิวเตอร์มาเพื่อให้นักเรียนมาแล้วก็อาหารโรงเรียนก็เป็นมีการปรับคุณภาพมีทำสลัดปลาอาทิตย์ละ3 วันอันนี้ก็เป็นหนึ่งใน216นโยบายที่เราทำก็คือเรื่องการปรับเรื่องคุณภาพอาหารเรื่อง ความโปร่งใสในการจัดซื้อจัดจ้างอาหารต่างๆนะแล้วก็โรงเรียนก็มีคุณภาพดีแล้วก็มีการคืนครูให้กับนักเรียนโรงเรียนก็มีการจ้างธุรการเพื่อให้ครูไม่ต้องไปวุ่นวายกับธุรการนี่ก็เป็นหนึ่งใน216นโยบายที่เราให้คือว่ามีการพัฒนาโรงเรียนคืนครูให้กับโรงเรียนที่มีคุณภาพดีขึ้นของเรามีศูนย์สาธารณสุขแห่งเดียวนะก็มีการพัฒนาการให้บริการตัวเขตเองก็ ผมคิดว่าเรื่องการบริการนี้ไม่มีปัญหาเอาปัญหาอย่างหนึ่งที่อาจจะมีของเขตและหลายๆเขตคือการอัตราที่ ยังขาดอยู่อย่างของเขตพญาไทเนี่ยอัตราขาดอยู่27 อัตราอาจจะเป็นเพราะว่าการ คัดเลือกอาจจะมีข้อสอบที่ยากหน่อยแล้วก็มีการปรับวิธีการสอบดีขึ้นอันนี้ก็เป็นหนึ่งในนโยบายเหมือนกันเรื่องการ คัดเลือกคนอย่างยุติธรรมเป็นธรรมแล้วก็มีประสิทธิภาพอันนี้ก็มีการคัดเลือกคนที่ละเอียดขึ้นนะเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องสำคัญเลยแล้วก็คิดว่านี้อาจต้องฝากถึงรัฐบาลใหม่ด้วยคือเรื่องการ เรื่องภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างนะที่แต่ก่อนเนี่ยเราเก็บรายได้เนี่ยเราเก็บเป็นภาษีโรงเรือนภาษีโรงเรือนเนี่ยคิดจากรายได้ของกิจการรายได้กิจการคิด 12.5% ก็เข้าเป็นรายได้ของเขตของท้องถิ่นแต่มีการเปลี่ยนรูปแบบจากภาษีโรงเรือนเป็นภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างซึ่งคิด รายได้เนี่ยตามมูลค่าที่ดินกับเป็นพื้นที่ของอาคารการประเมินอาคารนั่นยกตัวอย่างนะของเขตพญาไทนะก่อนที่จะไปเปลี่ยนเป็นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยเราเก็บรายได้ตรงส่วนนี้ได้มา300 ล้านบาท แต่พอเราเปลี่ยนจากภาษีโรงเรือนมาเป็นภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างเนี่ยรายได้ลดเหลือประมาณ200 ล้าน เนี่ยก็น่าสนใจนะคือตอนแรกเราคิดว่าเราหวังว่าภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างเนี่ยจะช่วยลดความเหลื่อมล้ำหมายว่าคนที่มีรายได้เยอะจะจ่ายภาษีเยอะ แต่ว่าปรากฏแล้วมันบางมิติไม่ใช่เช่นเรามีห้างสรรพสินค้าใหญ่อยู่ห้างหนึ่งในเขตพญาไทนะภาษีโรงเรือนปี 2562 เนี่ยจ่ายประมาณ 10,760,000 บาท แต่ห้างเดียวกันเนี่ยพอมาจ่ายภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างเนี่ยภาษีเหลือ1 ล้าน จาก10 ล้านเนี่ยลดลงเหลือ1,800,000 บาทว่าแต่ก่อนเนี่ยเขาคิดเลยว่าไอ้ห้างนี้ขายของเท่าไหร่รายได้ค่าเช่าที่เท่าไหร่เก็บ 12.5% แต่พอเปลี่ยนเป็นภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างปุ๊บไม่คิดรายได้ละคิดเลยว่าที่ดินแปลงนี้มูลค่าเท่าไหร่อาคารเก่าก็จะมีค่าเสื่อมนั้นสรุปมันเป็นภาษีที่ดินเนี่ยลดลงไป เหลือแค่ 10% เองลดลงไป10 เท่าเลยใช่ไหมจาก10 ล้านเหลือ1 ล้านหรือว่าอาคารสำนักงานนะก็มีอาคารสำนักงานใหญ่อยู่อาคารหนึ่งในเขตพญาไท ก่อนหน้านี้คิดภาษีโรงเรือนได้ 11,490,000 บาทเพราะว่าคิดจากค่าเช่าคนในสำนักงานไงแต่พอมาเปลี่ยนเป็นภาษีที่ดินสิ่งปลูกสร้างเนี่ยจาก 11,490,000 เก็บได้ 3,720,000 ว่าไม่ได้คิดรายได้ค่าเช่าละคิดจากพื้นที่ตึกพื้นที่ที่ดินที่เรามาอยู่ด้วยกันดิ พื้นที่ที่ดิน มันยิ่งอาคารเก่าเนี่ยมันมีค่าเสื่อมเยอะพอค่าเสื่อมเยอะเนี่ยมูลค่ามันก็ลดลงระหว่างนั้นก็ทำให้เก็บภาษีที่ดินต่างได้หรือไม่เอามีห้องเช่าเป็นหอพักนะอันนี้น่าสนใจมากเลยห้องเช่าเนี่ยสมัยก่อนภาษีโรงเรือนเนี่ย ของรายนี้นะเก็บได้ 4,357,000 บาทเขาคิดรายได้แต่ละห้องเลยแล้วก็คิดเอาเป็นเปอร์เซ็นต์ 2.5% เขาเปลี่ยนมาเป็นภาษีที่ดินและสิ่งปลูกสร้างเนี่ยจาก 4,350,000 เก็บได้ 76,000 845 บาทเพราะอะไรเพราะเขาเจ้าของเองเนี่ยย้ายชื่อมาอยู่ ในห้องเช่านี้แล้วก็ถือว่าเป็นที่อยู่อาศัยถูกไหมพอเป็นที่อาศัยปุ๊บเนี่ยเก็บอีกเรทนึงเลย นั้นจาก4 ล้านเนี่ยลดลงเหลือแค่ 70,000 บาท นั่นเห็นได้ว่าอันนี้ต้องฝากอาจจะต้องฝากรัฐบาลใหม่ไปช่วยทบทวนหรือรัฐสภาใหม่นี่แหละเพราะต้องเป็นสภานะว่าสรุปแล้วเนี่ยการทำแบบนี้มันมีผลกระทบอย่างไรมันเป็นจุดที่เราจะลดเรื่องความเหลื่อมล้ำจริงไหมแต่กลับปรากฏว่าเขตในเมืองเนี่ยเก็บรายได้น้อยลงเพราะว่าในเมืองเนี่ยจะเป็นผู้ประกอบการ เยอะ เก็บรายได้ภาษีตรงนี้น้อยลงแต่กลายเป็นว่าชานเมืองเนี่ยเก็บได้มากขึ้นเพราะชานเมืองอะไรชานเมืองมีที่แปลงเล็กแปลงน้อยของแต่ละคนที่ไปอยู่อาศัย กลายเป็นว่าคนที่ถือที่ทุกพวกเราที่มีบ้านที่อยู่อาศัยเนี่ยกลับกลายว่าอาจจะต้องเสียภาษีเยอะขึ้นจากการประเมินทั้งที่ไม่มีรายได้นะบางคนถือที่ดินเปล่าอยู่ที่พ่อแม่ให้มาส่งให้ลูกให้หลานแต่ก่อนไม่เคยต้องเสียภาษีเลยเพราะว่าไม่มีรายได้ก็ไม่ต้องเสียภาษีโรงเรือนแต่พอมาเป็นสีที่ดินปุ๊บทุกคนจ่ายทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นคนจนหรือว่าคนรายได้น้อยหรือว่าคนรายได้เยอะ ก็กลายเป็นว่ามันผิดกับที่เราคิดหรือเปล่าอันนี้ก็ต้องฝากทาง ผู้บริหารหรือว่าทางสภาใหม่ ว่าช่วยทบทวนได้ไหมรวมทั้งเงินที่ติดค้างเราอยู่เนาะเพราะว่ามีการลดภาษีไป 90% มั้ง 85% หลายปีแล้วก็ปีนี้ลดอีก 15% นั้นเงินพวกนี้จริงแล้วเป็นนโยบายของรัฐบาลที่ลดให้ประชาชนแต่เอาเงินจากท้องถิ่นเนี่ยไปช่วยนั้นอนาคตถ้าคืนเงินตรงนี้กลับขึ้นมาได้ก็ท้องถิ่นก็จะมีเงินไปบริหารตามหลักกระจายอำนาจมากขึ้นนะครับนั่นก็เป็นส่วนของพญาไทก็ผมคิดว่านี่ก็เป็นงานที่ดีแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วก็ทำงานได้ต้องดีแล้วก็เป็นไปตามนโยบายนะครับอันนึงที่ต้องกังวลหนึ่งคือเรื่องโควิดนะซึ่งตอนนี้ตัวเลขเพิ่มขึ้นเดี๋ยวอาจารย์ลองแก้วช่วยอธิบายหน่อยว่าสถานการณ์โควิดเป็นไงบ้างครับ
ตัวเลขเดือนหนึ่งมานี้นะคะเรายังมียอดติดอยู่ที่วันหนึ่งเนี่ยประมาณ 1,300 ถึง 1,500 คน มีบางวันที่พีคหน่อยอาจจะไปถึง 1,900 แต่ต้องเรียนอย่างนี้ก่อนนะคะอันนี้เป็นตัวเลขภายใต้โรงพยาบาลในสังกัดของกรุงเทพมหานคร 12 โรงพยาบาลกับศูนย์บริการสาธารณสุขเท่านั้นเพราะฉะนั้นให้คาดการณ์ว่ามีคนที่ป่วยรายวันเนี่ย
ได้อยู่ครับเมื่อกี้มันหลวม
มากกว่านี้อาจจะถึง 2-3 เท่าแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย ในการป่วยทั้งหมดเนี่ยนะคะจากจำนวนเป็นพันกว่าเกือบ 2,000 เนี่ยมีคนป่วยที่เป็น เหลืองแก่ๆส้มแดงเนี่ยอยู่ที่ประมาณสัก 1-2% แต่ว่าใน 1-2% เนี้ยก็มีอาการวิกฤตบ้างโดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นกลุ่ม 607 608 คือทั้งผู้สูงอายุและผู้ที่มีโรคประจำตัวและอาจจะห่างจากการรับวัคซีนเข็มสุดท้ายเนี่ยมานานเกินกว่า 3 เดือนแล้วเพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ย ในมุมของยาในมุมของอัตราการครองเตียงนะคะสำหรับของกรุงเทพมหานครเนี่ยยังอยู่ที่ประมาณ 50 กว่าถึง 60% เพราะว่าเราเพิ่งขยาย การรับเพราะฉะนั้นก็เบาใจได้ในแง่ของการรักษาพยาบาลในแง่ของการดูแลเพียงแต่ว่าก็ไม่อยากให้ติดนะคะเราเตรียมในการฉีดวัคซีนนอกพื้นที่ทำการของกรุงเทพมหานครเองก็คือว่าถ้าประชาชนสนใจอยากจะฉีดวัคซีนตอนนี้เป็นวัคซีนไบวาเลนต์นะคะสามารถไปฉีดวัคซีนได้ทั้งที่โรงพยาบาลของเราศูนย์บริการสาธารณสุขทั้งในแบบของจองคิวออนไลน์และ walk in ก็ได้นะคะแต่ว่าถ้าไม่อยากไปเพราะว่าอาจจะแบบจอดรถยากหน่อยหรือรู้สึกว่าไม่อยากไปที่โรงพยาบาลไปที่ศูนย์การค้าที่เราเปิดไว้ได้นะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เซ็นทรัลเวิลด์เนี่ยที่โดยส่วนใหญ่ประชาชนจะชอบไปที่นั่นกันซึ่งค่อนข้างสะดวกก็ยังเปิดอยู่ศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะแล้วก็ให้โรงพยาบาลเนี่ยยังฉีดอยู่ตามศูนย์การค้าที่เราเคยแจ้งผ่าน Facebook ติดตาม Facebook ของกทมจะมีทั้งสถานที่วันเวลาที่สามารถไปฉีดได้นะคะก็อยากเชิญให้ไปฉีดโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่อาจจะสูงอายุหรือมีโรคประจำตัวอยู่แล้วก็ห่างหายมานานหรือแม้แต่ ผู้ที่ยังแข็งแรงอยู่เผื่อว่าจะได้ไม่ต้องติดโรคหรือว่าเป็นพาหะในการนำไปติดกับคนที่บ้านก็ขอประชาสัมพันธ์อีกรอบหนึ่งนะคะไปฉีดได้ค่ะ
คืออย่างนี้ต้องเรียนอย่างนี้ว่าไอ้ตัวเลขเตียงโควิดเนี่ยพอช่วงที่โควิดไม่ระบาดเนี่ยเราลดเตียงโควิดลงแล้วก็ให้มีวอร์ดอื่นเปิดจริงๆแล้วคำว่าเตียงโควิด 70% เนี่ยมันคือเตียงที่ยังไม่ได้เบ่งออกถ้าเกิดถึงความจำเป็นผมว่าเราสามารถเบ่งเตียงออกได้ผมว่าอันนี้ไม่น่ามีปัญหาแล้วก็ถ้าดูเนี่ยคนที่ติดรอบนี้มันคล้ายๆไข้หวัด แล้วก็มันไม่ต้อง admit อยู่ไม่นานก็อาจจะไปแบบกักตัวส่วนที่บ้านหรือว่าที่โรงแรมแล้วแต่ใช่ไหมกินยาก็หายแต่ว่าอันนี้ก็คือแต่ว่าเรามอนิเตอร์ตลอดเพราะเรายืนยันว่าตรงนี้ตัวเลขเรายังไม่กังวลนะครับเราก็คิดว่าสถานการณ์ก็ไม่ได้รุนแรงยกเว้นอย่างที่บอกผู้ป่วยที่มีอายุมากหรือมีโรคประจำตัวอยู่นั้นคนที่อยู่ใกล้ชิดผู้คนกลุ่มนี้ก็ต้องระวังอย่าเอาเชื้อไปติดพวกท่านเหล่านี้เพราะว่าเดี๋ยวก็จะเป็นคนไข้ที่ต้องเข้าโรงพยาบาลครับ อ๋อแน่นอนนะผมว่าเรามีประสบการณ์อยู่แล้วนะแล้วผมว่าทั้งหมดแหละทั้งกระทรวงสาธารณสุขก็มีการ ร่วมมือกันอยู่แล้วซึ่งนี่ก็เป็นหนึ่งในนโยบายที่จะขอรัฐบาลใหม่ด้วยนะว่าจริงแล้วเนี่ยจากบทเรียนโควิดที่ผ่านมาเนี่ยการทำงานของกรุงเทพมหานครจะมีปัญหาเพราะว่าเราไม่มีสาธารณสุขจังหวัดถูกไหมการประสานงานร่วมมือระหว่างโรงพยาบาลของสาธารณสุขโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยโรงพยาบาล หน่วยราชการกับโรงพยาบาลกทมเนี่ยมันอาจจะไม่ไร้รอยต่ออย่างแท้จริงนั้นเรามีแนวคิดที่เปลี่ยนเป็นโซนคือว่ากรุงเทพอาจจะแบ่งเป็น7โซนแต่ละโซนก็จะมีโรงพยาบาลแม่โรงพยาบาลเครือข่ายซึ่งจะมีทั้งโรงพยาบาลของสาธารณสุขของเอกชนของภาครัฐอื่นมหาวิทยาลัยโรงพยาบาลกทมศูนย์สาธารณสุขมาทำเป็นเครือข่ายกันตอนนี้ถ้าเกิดแนวคิดนี้มันทำให้การบริหารเรื่องสาธารณสุขในกรุงเทพเนี่ยมีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้นไร้รอยต่อแต่เนี่ยต้องอาศัยความร่วมมือจากทางรัฐบาลซึ่งนี้ก็เป็นหนึ่งในจริงแล้วเป็น17ข้อละที่จะเสนอกับทางรัฐบาลใหม่ซึ่งยังไม่แน่ว่าเป็นใครนะว่าช่วย เอาตรงเนี้ยไปดำเนินการเป็นก็เรียกเป็นโซนนิ่งนะบางกอกโซนนิ่งก็แบ่งเป็นโซนในการดูแลสาธารณสุขหมอสุสานให้ลองให้ข้อมูลตรงนี้หน่อยไหมเราคิดได้ไหม
ก็
สั้นๆ
ครับโดยนโยบายท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับเราต้องการดูแลพื้นที่กรุงเทพทั้งหมดเราก็เลยร่วมกับภาคีเครือข่ายโดยแบ่งกรุงเทพออกเป็น7โซนนะครับโดยแต่ละโซนก็จะมีโรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลแม่ซึ่งอยู่ภายใต้ของกรุงเทพมหานครรวมทั้งวชิระพยาบาลนะครับแล้วก็โรงพยาบาลที่เป็นโรงพยาบาลดูแลระดับ แต่ละเขตนะครับหลายๆเขตรวมกันที่เราเรียกว่า System Manager อันนั้นก็จะมีทั้งหมดรวมแล้วทั้งหมด20โรงพยาบาลที่เข้าร่วมโครงการระยะแรกระยะถัดไปถ้ามีความร่วมมือที่เรียบร้อยเราก็จะขยายโรงพยาบาล ที่เข้าร่วมโครงการมากขึ้นเพื่อจะมีโรงพยาบาลระดับเขตมากยิ่งขึ้นเป็นระยะถัดไปครับ
ขอบคุณนะโอเคครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับ เอาตัวเลขไปก็ได้ แต่ว่าเป็นเปิดเผยที่ จะได้เห็นตัวเลขนะครับ ก็ภาษีลดลงเราก็พยายามเพิ่มประสิทธิภาพยังไงอย่างที่บอกมันจะลดลงบางเขตเพิ่มบางเขตเพราะในภาพรวมเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ลดลงทั้งหมดแต่ว่าภาพรวมแล้วก็อาจจะแบบใกล้เคียงนะ
ครับ
แต่ว่า ผมเมื่อกี้บอกถามว่ามันลดความเหลื่อมล้ำจริงไหมก็กลายเป็นว่าผู้ประกอบการเอง บางทีก็ อันนี้เป็นภาพ จะไปโค้ดชื่อนะ อันนี้เป็นสำนักงาน อันนี้เป็น ใช่เพราะว่าเนี้ยอย่างว่าเหมือนคนที่แบบอาจจะเป็นที่มรดกที่อยู่อาศัยจริงๆเนี้ยก็ไม่ต้องเสียแต่พอมาคิดเป็นอย่างนี้ปุ๊บกลายเป็นคนที่มีรายได้กลับไม่ต้องเสีย ถึงเขาอาจจะเสียอื่นแล้วแต่ว่ามันก็เลยทำให้ตัวเลขมันทั้งเขตในเมืองเราสังเกตไปหลายที่เขตรายได้ลดลง แต่ว่ากลายเป็นว่าเขตนอกเมืองที่เป็นที่อยู่อาศัยที่คนมันมาซอยแปลงย่อยกลายเป็นภาษีเก็บมากขึ้น ใช่อันนี้กลายเป็นเสียเยอะขึ้นนะมันก็เป็นตัวอย่างฝั่งธนเนี่ยหลายที่เลยภาษีต้องฝั่งธนไปก่อนมันก็มีประกอบรายได้อยู่แล้วแต่พอมาทำที่อยู่อาศัยปุ๊บกลายเป็นภาษีเพิ่มขึ้น นี่เราคิดเยอะสุดท้ายแล้วมันตรงตามวัตถุประสงค์ ของภาษีลงที่ดินและสิ่งปลูกสร้างก็ต้องฝาก แล้วก็มีอย่างที่ต้องฝากรัฐบาลใหม่ไปก็คือเรื่องนี้เช่นว่า เกษตรกรรมที่อยู่ในพื้นที่สีแดงแล้วไม่โดนภาษีการหลีกเลี่ยงเกษตรแปลงเนี้ย ก็ต้องช่วยทบทวนแหละว่าก็ไม่เป็นไรว่าเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องที่สภาแล้วต้องพิจารณาก็เป็นเสียงสะท้อนจากเล็กๆของท้องถิ่น
ว่าอย่างตัวยอดเงินที่เขาติดท้องถิ่นเราอยู่ติดทางกทมอยู่มันเท่าไหร่
เราก็หลายคือหลังนี้ตอนช่วงนั้นก็จะมีช่วงโควิดก็จะมีการลดภาษีที่ดินและปลูกสร้าง ลดลงไปเหลือ 15% ใช่ไหมผมว่าก็หลายเป็นหมื่นล้านเนาะ แล้วผมไม่ใช่เพราะเรานะทุกท้องถิ่น แต่ดังนั้นเนี่ยเราไม่มีส่วนตัดสินใจเลยท่านลดเองอัตโนมัติหรือว่าอย่างปีนี้ลด 15% เลยเราเก็บได้ปีนึงสมมติ 20,000 ล้านก็หายไป 3,000 ล้าน ใช่ 10% หรือ 15% นะประมาณนี้ 10% นะถ้า20,000 ล้านก็คือหายไปเท่าไหร่18,000 ล้านสมมตินะ นะก็2 ปีก็30,000 ล้านอะไรเงี้ยท่านให้คืนมา1,000 กว่าล้านเนี่ยแต่ผมว่าโอเคกรุงเทพอาจจะไม่มีปัญหามากแต่ท้องถิ่นเล็กๆอ่ะที่เขาไม่มีรายได้อื่นกรุงเทพมันจะมีรายได้อื่นมาแวดเกิดมาช่วยนะแต่ที่อื่นก็จะเป็นตัวนึงที่เขามีปัญหาก็ต้องฝากรัฐบาลช่วยดูตรงนี้ด้วยว่าถ้าเกิดเราจริงใจกับการกระจายอำนาจเนี่ยคือกระจายอำนาจแล้วก็ต้องให้ทรัพยากร อะไรมาช่วยด้วย โอเคอ่ะตัวเลข ถ้าเกิดมองเห็นก็อย่าไปเสียชื่อนะก็จะมี3 อันเป็น อะไรนะเป็นห้าง เป็นสำนักงานแล้วก็เป็นหอพักตัวเลขนี่คือตัวเลขแท้จริง
ครับแล้วเสร็จจากสัมภาษณ์แล้ว
เอาข้างล่าง
เสร็จจากสัมภาษณ์แล้วก็เดี๋ยวท่านผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับอาจารย์ชัชชาติก็จะรับประทานอาหารกับ ลูกจ้างและข้าราชการดีเด่นของสำนักงานเขตพญาไทครับ เดี๋ยวเราให้ชมภาพกันนิดนึงนะครับ
นี่
ซึ่งเสร็จจากตรงนี้เดี๋ยวท่านก็จะลงพื้นที่ครับ
คน มีใครเคยเจอไหม ไม่เคยเจอผมวิ่งแถวนี้บ่อยไม่เจอ
ไปตรวจทั้ง PM 2.5 แล้วก็
เอากินก่อนเลย
การจัดระเบียบทางเท้าครับ
หลายแล้วอันนี้อะไร ก๋วยเตี๋ยวเรือ
แอร์
ร้านไหนร้านนี่เหรอ อ้าวเหรอ นี่อะไร
โทษนะจ๊ะ
ปลาสลิด อันนี้ โอ้ย
ครับ
ไอ้เขตนี้เลี้ยงดีไหม ไอ้ปลาเขตไม่เป็นไรนะเราก็ได้แล้วแหละ
เดี๋ยวก็จะให้ดูคร่าวๆครับเบื้องต้นว่าวันนี้มีอะไรทานมั่ง
กินเลย สบายดีทุกคนนะ ใครเป็นจุแล้วบ้าง บรรจุ3 กี่ปีแล้ว นี่บรรจุยัง กี่ปีแล้ว นี่เก็บผลเส้นไหนเนี่ย
เส้นหลังสน.บางซื่อโรงเรียนลูกเรือ เคยเจอท่าน
เคยเจอไหม มาแล้วป่ะ รถกี่ตัน
5 ตัน
รถ5 ตันออกเช้าหรือไงออกเย็น ออกกี่โมงถึงกี่โมง
ตั้งแต่4 โมงเย็น
อันนี้ระบายน้ำกี่ปีบรรจุเนี่ยระบายน้ำ3 ปีบรรจุฮะ ทำไมเร็ววะ คือเป็น3 ปีแล้วบรรจุ
เบื้องต้นที่เราเห็นด้านหน้าครับเมนูนี้ก็จะมีก๋วยเตี๋ยวปลาปูจ๋า
มาเลยนะ ช่วงนี้คนเยอะ
กุ้งทอดกระเทียมครับน้ำพริกลงเรือ
มาจะท่วมไหมเนี่ย
น้ำพริกปลาทู
ไม่ใจ
แกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากาย แกงจืดลูกลอก
ออกรอบหมดแล้ว
ของหวานก็เป็นสาคูถั่วดำมะพร้าวอ่อนกับบัวลอยเผือก
จริงป่ะ 3,000 กิโลหมดแล้ว เดี๋ยวคุยกันก่อน
หิวเลยครับ
หนึ่ง ชื่อจริงที่หนึ่งไหม พูดจริงพูดเลยไหม ในหนึ่งนี่นะ ทำไมแม่ที่ไงถึงแจ้งชื่อนี้ เอาเหรอแล้วมีพี่น้องที่สองป่ะ ไม่ใช่พี่น้องชื่ออะไร
เดี๋ยวเสร็จสิ้นจากรับประทานอาหารแล้วเดี๋ยวท่านผู้ว่าก็จะลงพื้นที่นะครับก็จะไปที่จุดผ่อนผันทำการค้าครับ
ที่จริงที่นี่ คุณชื่ออะไร
บริเวณซอยอารีครับพหลโยธิน 7
ที่จริง ที่หนึ่งชื่อเล่นชื่อนุ่น
ให้ ทิ้งภาพไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนลงพื้นที่อีกทีนะครับอย่าลืมกลับมาดูกันด้วยนะครับ
เรียนอะไรมาเนี่ยป .6 แล้วมาทำกี่ปีแล้ว
ขอบคุณแฟนเพจด้วยนะครับที่แจ้งมาว่าเสียงไม่ชัดเสียงไม่อะไรก็ได้ปรับปรุงให้แล้วนะครับขอบคุณมากนะครับทุกคน
เราทำทั้งหมดก็ประมาณ 18ปี แต่ว่าพักกทมเลย
ทิ้งภาพไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันตอนท่านลงผู้ว่า
ก็อยู่ทั้งเขตไหน
ลงพื้นที่นะครับ
นะครับทำอะไรมา
ขอบคุณครับ
แล้วเกษียณยัง ก็สบายดิพ่อบรรจุแล้ว คุณก็เป็นลูกหลานกทมตั้งแต่ต้น ก็คือถ้าเราเรียนกทมก็ออกให้ ถูกป่ะเบิกได้หมดแล้วถูกไหม แล้วมีลูกสองคน